ผมจะมาเล่นเกม tocakitchen ผมจะเริ่มเป็นตัวไอ้มอมอเนี่ย เนี่ย มันชอบปลาทอดนะครับ ปลาทอด แล้วก็อันนี้ แล้วก็กดอันนี้ อร่อยใช่ไหมล่ะ วัวกินฟางนะครับ มันก็กินฟางได้ เอาเนื้อ เนื้อไม่ได้ครับ มันฝรั่ง มันต้องหั่นนะครับ มันต้องหั่น เออ มันต้องหั่นแบบนี้ฮะ นี่ฮะ เกม tocakitchen ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับก็ได้แล้วครับ <laughs> เอามาฝรั่งทอด เอ้ย ลืมทอดเนี่ย เอ้ย ออกเข้ามา คราวนี้ผมจะเล่นเป็นแมวมั่งครับ นี่ครับ ของโคตรของมัน มันต้องเป็นอันนี้ก่อนดี ปลาเวฟ เก้าแปดเจ็ดหกห้า โอเค เอาไหม นะฮะ แล้วก็เอาไปต้มนะฮะ โอ้โห แข็งเลย เอาไปต้ม แล้วก็ อืม เอาไปหั่นนะฮะ เอาไปหั่น เอ้ย ทำปลา ทำปลานี่ดีไหม นี่นะฮะ ตอนเลยก็คือ หั่นหางก่อนเลยนะฮะ นี่ฮะ โอเคฮะ ผ่าตา นี่ฮะโอ้โห แค่คลิกนะฮะแค่คลิกโอ้ <laughs> ไปเลย อ่ะ อ่ะ อยากกินใช่ไหมกินตากินตาปลาทูกินตูปลาตาฮ่า เข้าปากแมวดิ เอ้ยใส่พริกไทยก่อน <laughs> มา เออ นี่ อันนี้คืออะไรก็บอกผมหน่อยนะฮะผมไม่รู้อะไรเลยฮะ นี่ฮะ เรา แล้วเราก็เอาไปหั่นนะฮะมันหั่นได้นะฮะ นี่ฮะวิธีหั่นนะ วิธีหั่น มันก็ละเอียดอยู่แล้วแหละ เราจะหั่นให้ละเอียดมากเลยฮะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ ให้แบบนี้ฮะ ว้าว อ่ะกิน กินไป โอ้ อะไรจะหมดสักที ใส่พริกไทยด้วย ปลายังมีอยู่เลย อืม อุ้ย ตาย อุ้ย ได้เว้ย ต่อไปเราจะมาเล่นเป็นตัวนี้มั่งนะฮะ เล่นเป็นตัวผู้หญิงนะฮะ โอ้โห อ่ะไส้กรอกทอดเอาไหม ถ้ามันนอนไม่ได้สิ กดไม่ได้ฮะ บรอกโคลีไม่ใช่ อันนี้ ว้าว อีกใช่ไหม อันนี้ล่ะ กินไหม เออไม่อร่อยนี่
Ah.
เอาไปปั่น บรอกโคลีปั่นแล้วก็ ไง กินเม็ดอันนี้เข้าไป มา ฟัง ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อยากทำนะฮะ เราจะทำให้มันไหม้เลยฮะ แล้วเราก็ แล้วเราก็เอาไปต้มนะฮะ แล้วก็เอาไปให้อันนี้กิน โอ้ไม่กิน